สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายคลายเครียดค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ แบบสบายๆค่ะ และคุณผู้ชมก็สามารถนำความรู้ในรายการนะคะ ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ กับดิฉันทรายกัลยาจงรัตนชูชัยรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวของกฎหมายที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นเรื่องของการพรากผู้เยาว์ค่ะนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะจะเห็นเลยนะคะว่าข่าวนะคะ เรื่องของการข่มขืน การพรากผู้เยาว์นะคะ การกระทำต่อเด็กที่ยังอายุน้อยๆอยู่นี่มีให้เห็นนะคะ อยู่บ่อยครั้งนะคะ อีกทั้งสถิตินะคะ การมีเพศสัมพันธ์นะคะของเด็กๆนะคะ ยิ่งมีอายุที่น้อยลงด้วยค่ะ แล้วก็เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ และฟังดูก็เริ่มเหมือนจะเครียดแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องเครียดค่ะ เพราะว่ารายการของเรานะคะ มีทนายนะคะที่อารมณ์ดีมาคอยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหาของกฎหมายนะคะ จะเล่าเรื่องทุกอย่างนะคะ จะตอบปัญหานะคะ อย่างเฮฮาคลายเครียดค่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมเรื่องของการพรากผู้เยาว์นะคะ ในช่วงแรกกันเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงพบทนายค่ะ และแน่นอนนะคะ เป็นประจำที่ทรายจะต้องมาคู่กับทนายอารมณ์ดีของเราค่ะ ที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหากฎหมายนะคะ แบบสบายๆสไตล์ทนายวิรัตค่ะ ขอต้อนรับทนายวิรัตหวังปิติพานิชค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะทนายวิรัตค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เรื่องหนักหน่วงเลยทีเดียว ฟังจากหัวข้อเรื่องแล้วก็คือเรื่องของการพรากผู้เยาว์ค่ะทนายวิรัตค่ะ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมละครการเกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์มีคำถามค่ะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าผู้เยาว์นิดนึงค่ะทนายวิรัตคะ
ครับ
ว่าผู้เยาว์อะค่ะมีนิยามทางกฎหมายว่ายังไงคะ
คือในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
หลักสำคัญก็คือว่าเราบรรลุนิติภาวะที่ 20 นะครับ แต่ว่าผู้เยาว์ตามกฎหมายคือไม่เกิน 18 นะครับไม่เกิน 18 ปีนะครับตรงนี้เนี่ยแต่ในต่างประเทศก็ไม่เหมือนกันนะครับตรงต่างประเทศเนี่ยเขาจะบรรลุนิติภาวะที่
ไม่เกิน 18 ปี ค่ะ ค่ะ อืมเราก็คือบรรลุนิติภาวะช้า
นะครับ ช้ากว่าเขา
2 ปี
ใช่นะครับตรงนี้นี่คือความหมายผู้เยาว์นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วผู้เยาว์นี่ในกฎหมายของประเทศไทยนี่มีเลเวลไหมคะอายุเท่านี้เป็นผู้เยาว์แบบนี้แบบนี้
คือที่กำหนดคือกำหนดอายุเนี่ยคือกำหนดเรื่องโทษนะครับหลักก็คือง่ายๆนะครับให้จำกันได้สั้นๆเลยคือว่า
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งอายุน้อยยิ่งขังนาน
อ๋อยิ่งกระทำต่อคนที่อายุน้อยยิ่งโทษรุนแรงขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่ ครับผม
ค่ะน่าสนใจมากเลยเรื่องพรากผู้เยาว์วันนี้
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเพื่อคุณผู้ชมนะคะจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าการพรากผู้เยาว์นั้นนะคะ จะมีบทลงโทษยังไงในกรณีแบบนี้นะคะขอเชิญคุณผู้ชมนะคะไปรับชมละครนะคะตอนที่มีชื่อว่าข่มขืนด้วยมือของตัวเองค่ะ
ครับ
ในบ้านหลังหนึ่ง อรผู้เป็นแม่กำลังคุยกับลูกสาวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เพราะลูกสาวหายไปกับเพื่อนชายทั้งคืน
เมื่อคืนแกหายไปไหนมาทั้งคืน รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง
หนูไปกับเพื่อนมาค่ะแม่
เพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิง
เพื่อนผู้ชายค่ะ
ไปกับเพื่อนผู้ชาย ไปไหนกันต่อทำไมถึงกลับมาถึงเช้า
คือเขาพาไปบ้านเพื่อนของเขาค่ะแม่
แล้วเขาลวนลามแกหรือเปล่า
ลวนลามค่ะเขาลวนลาม
เขาลวนลามลูกยังไง
เขา ถอด
เขาอะไรเขาอยู่นั่นแหละ
เขาถอดกระโปรงหนูค่ะแม่
เขาถอดกระโปรง แล้วเขาถอดกางเกงในลูกหรือเปล่า
เขาไม่ได้ถอดกางเกงในหนูค่ะ
โอ้ยดีแล้วนะลูกที่เขาไม่ได้ทำอะไร
แต่ว่าคือหนูเป็นคนถอดเองค่ะแม่
อ๋อลูกถอดเอง ฮะ ฮะ ฮะ
ทนายวิรัตคะน่าสงสารคุณแม่จังเลยลูกสาวบอกเองเลยว่าหนูเป็นคนถอดเอง
ครับ ครับ ครับ
โอ้ยตรงนี้นี่ทำยังไงล่ะคะคนที่ทำผู้ชายเขาก็ไม่ได้ถอดด้วยเขาจะผิดเหรอคะเราจะเอาผิดเขาได้ไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสมยอมกัน
อืมค่ะ
นะครับถ้าเราดูกันเผินๆเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายก็ไม่น่าจะผิดอะไร
ใช
เพราะต่างคนต่างก็ไปกันเองนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเสียหายอะไรนะครับ
่ ใช่ค่ะ แถมน้องเขาเป็นคน
ใช่ครับคือไม่ได้ถอด
<chuckles> ถอดเสื้อผ้าตัวเองด้วยใช่ค่ะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตรงที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่แม้ว่าเด็กจะยินยอม
ค่ะ
นะครับก็ยังเป็นความผิดอยู่นะครับและยิ่งเด็กคนนี้เนี่ยอายุยังไม่เกิน15ปีเนี่ย
อืม ค่ะ
กฎหมายเรากำหนดไว้เป็นโทษเรื่องของการกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า15นะครับแล้วก็มันมีโทษนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำคุกตั้งแต่4ปีจนถึง20ปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโทษปรับด้วยนะครับตั้งแต่ 8,000 จนถึง
อืม
40,000 บาท
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่ากระทำต่อ สมมติเคสน้องคนนี้ก็ได้อายุประมาณเท่านี้ค่ะจะต้องรับโทษหนักแค่ไหนติดคุกกี่ปีปรับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราจะดูที่อายุของคนที่เป็นผู้เสียหาย
อืมค่ะ
นะครับถ้าอย่างเงี้ย15ไม่เกิน15ปีเนี่ยก็โทษจำคุกตั้งแต่4ปีถึง20ปีแต่ว่าที่กำหนดระหว่างเอาไว้เนี่ยก็คือเผื่อที่ศาลที่จะลงตรงไหนยังไงนะครับอาจจะลงแต่คือขั้นต่ำคือ4ปีแต่โทษสูงสุดก็คือ20ปี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่าศาลจะตัดสินตรงไหนก็ได้
ค่ะ
นะครับ
เอาแล้วอย่างตัวทรายเองอะคะถ้าถูกกระทำบ้างอย่างนี้ค่ะแล้วทรายอายุเกินแล้วมันมีกฎหมายคุ้มครองไหมอะพรากผู้เฒ่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันจะไม่ใช่ท่าพรากผู้เฒ่าครับมันจะทำลายวัตถุโบราณ
ค่ะ อ้าย <chuckles> ค่ะ
นะครับ ก็คือจริงๆแล้ว
ค่ะ
คือถ้าเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว20ปีไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ใช่เป็นการ เขาเรียกอะไรถ้ามันเป็นการยินยอมกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการสมยอมไปก็ไม่มีความผิดอะไร
อืม ค่ะ
นะครับแต่ยกเว้นว่า ในกรณีที่ไม่ยอมก็คือเป็นการข่มขืนก็เป็นเรื่องว่าไป
ค่ะ อ
แต่ในส่วนใหืญ่
ม
เปอร์เซ็นต์ของการถูกข่มขืนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย มักจะเป็นเรื่องคดีที่น้อยมากนะครับถ้าเทียบกับว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนรู้จักกันแล้วมาดำเนินคดีกันมากกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นเอาอย่างกรณีในละครเลยอย่างนี้ฟันธงไปได้เลยไหมคะว่าเขาข่มขืน
ก็เป็นการข่มขืนก็เป็นเขาเรียกกระทำชำเรา
กระทำชำเราไม่ได้เรียกว่าข่มขืน
ใช่ ใช่มันเป็นการแต่มันก็ไม่มีมันไม่ใช่เป็นการที่ใช้กำลังแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอม
ค่ะ แต่ที่แน่ๆแน่นอนเลยคือโดนแน่คือพรากผู้เยาว์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันเป็นการกระทำชำเราแล้วก็กระทำต่อเด็ก
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ทรายสงสัยอีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าสมมติเราเป็นผู้หญิงเนี่ยอายุเยอะๆอย่างทรายเนี่ยบรรลุนิติภาวะมานานแล้วอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วเราไปชอบเด็กคนนึงอย่างเงี้ยเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ ครับ
ถ้าเราไปกระทำต่อเขาอย่างนี้ผู้หญิงมีความผิดไหมคะ
มีความผิดครับ แต่ในประเทศไทยเราไม่มีเคยได้ยินไหมครับที่ว่ามี
ค่ะ
ผู้หญิงอายุมากๆนะครับเลี้ยงดูเด็กอายุ14แล้วก็แต่งงานกัน
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับก็แต่งงานกันเนี่ยจริงๆความเห็นผมเองมันมีความผิดอยู่เพราะว่าเด็กเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็มีความผิด
อืม
นะครับไม่เลือกเพศเลยครับก็คือกฎหมายถือว่าก็ยังเป็นการ
ค่ะ
กระทำชำเราเด็กเหมือนกันนะครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องแต่งงานไปแล้วอะสมมติอย่างเคสนี้ น้องยังเด็กอยู่โดนข้อหาพรากผู้เยาว์
ครับ
เราจะไม่ให้รับข้อหานี้ด้วยการเราไปรับผิดชอบด้วยการแต่งงานอย่างนี้ได้ไหมคะ
ผมมีคดีหนึ่งอันนี้เป็นคดีที่ผมทำเองแหละคือ
ค่ะ อืมค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยเป็นเยาวชนทั้งคู่
ค่ะ
นะครับแล้วปรากฏว่าทาง ศาลก็ ถามผมว่าจะเอายังไงกับคดีนี้
ก็คือเป็นผู้เยาว์ทั้งคู่เลย
ใช่ใช่นะครับก็17กับ17นะครับ
ค่ะ เอาแล้วอย่างนี้ผู้ชายมีความผิดไหมคะ
ก็คือตั้งข้อหาคือผู้ชายมีความผิดนะครับคือ
เอาทั้งๆที่เขาก็เป็นผู้เยาว์เหมือนกันนะคะ
คน ไทย คดีแนวโน้มมันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าผู้ชายเป็นคนผิดมากกว่าแต่จริงๆความเห็นผมในฐานะนักกฎหมายผมว่ามันก็ไม่ใช่
อืม ค่ะ
คือมันก็มีสิทธิ์ที่ผู้ชายก็ถูกพรากเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่เราเชื่อว่า ผู้ชายน่าจะเป็นคนทำความผิด
อันนี้ผู้ชายเสียเปรียบเลยแหละจดหมายเรื่องกฎหมายของเรื่องการพรากผู้เยาว์ค่ะ
เสียเปรียบเสียเปรียบ นะครับก็เลยในคดีนั้นผมก็เลย ก็ ขออนุญาตศาลให้สมรสกัน
อืมค่ะ
นะครับก็คดีก็ท่านก็รอลงอาญาไปก็เด็กก็ไม่ได้ติดคุกอะไรนะครับ
อืมค่ะอันนี้ก็คือผ่านไปแต่ว่าถือว่าคดีพรากผู้เยาว์นี่เป็นคดีอาญา
ใช่ครับมีโทษจำคุกครับผม
อืม ค่ะแล้วในส่วนของ ถ้าเป็นผู้ใหญ่
ครับ
นะคะที่ อยู่ในช่วงอายุที่แบบว่า ใกล้เคียงจะ20แล้วอะแต่ไม่ถึงอะแต่เกิดในปีนั้นแล้วอะ
ครับ
ค่ะอย่างเช่นเกิดเดือนมิถุนาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ไปถูกพรากผู้เยาว์สักช่วงเดือนเมษาอย่างเงี้ยอีกไม่กี่เดือนก็จะ20แล้วอย่างงี้เรายังจะนับไหมคะ
จริงจริงๆพรากผู้เยาว์เนี่ยมันได้ถึงไม่เกิน18 นะครับแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยผู้ปกครองอาจจะเสียหายก็ดำเนินคดีได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นในระดับที่18
ค่ะ อืม
19ไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่เขาไม่ดำเนินเป็นคดีพรากผู้เยาว์กันแล้วนะครับ
อืมค่ะโดยมาก
คงไม่เกิน 18เท่านั้น
ก็คือไกล่เกลี่ยคือโดยมากถ้าไม่อยากให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวถ้าคิดว่าสามารถไกล่เกลี่ยกันได้นี่ก็คือคุยกันก่อนอย่าเพิ่งให้เรื่องถึงตำรวจถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำถ้าเป็นคดีเนี่ย คดีตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการ พอแจ้งความเนี่ยตำรวจก็ยังไม่ลงบันทึกเขาก็ยังไม่เป็นคดี ก็เพียงแต่บันทึกประจำวันเอาไว้เพราะคดีลักษณะนี้เนี่ยถ้ามีการแจ้งความแล้วเนี่ยมันถอนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นคดีอาญา
แผ่นดินเลยนะครับซึ่งถ้าเรามีการแจ้งความไปแล้วแล้วตำรวจบันทึกเป็นคดีอาญาแล้วก็มีเลขที่คดีอาญาเรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะไม่สามารถถอนได้จนกว่าจะมีคำพิพากษาในศาล
ค่ะ
นะครับตรงนี้ประเด็นสำคัญตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะตรงนี้ไซขอนอกเรื่องของพรากผู้เยาว์นิดหนึ่ง
ครับ
อย่างที่เราเคยพูดคุยกันเมื่อครั้งก่อนๆแล้วเรื่องของทะเบียนสมรสอย่างนี้ถ้าเขาเป็นผู้เยาว์ทั้งคู่อะค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าจะแต่งงานกันในเรื่องของทะเบียนสมรสนี่เขาจดได้ไหมคะ
ครับ ต้องขออนุญาตศาลนะครับอย่างเดียวนะครับ
ดำเนินการยังไงคะ
ก็คือก็ต้องให้ทนายความเนี่ยครับดำเนินการเพื่อร้องขอให้ศาลเนี่ยจดทะเบียนสมรสให้
อืม
นะครับซึ่งยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะครับ
ค่ะอันนี้ก็ทั้งกรณีที่ตัวผู้หญิงเองเป็นผู้เยาว์แล้วก็ถึงผู้ชายบรรลุนิติภาวะแล้วก็ต้องขอเหรอคะ
ผู้ชายเป็นผู้เยาว์ อาจ จะบรรลุหรือไม่บรรลุก็ต้องขออนุญาตเพราะว่ามันจะอายุมันต่ำกว่านะครับ
อืมค่ะ
ครับผม
แล้วทนายวิรัตพอจะมีเคสไหนที่แปลกๆเกี่ยวกับเรื่องผู้เยาว์บ้างไหมคะที่จะมาเล่าให้ฟังกัน
ผมมีคดีหนึ่งเป็นผู้เยาว์ทั้งคู่อะครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กผู้ชายเนี่ยคือต้องเรียนตรงๆว่า ผมได้ขออนุญาตลูกความไปแล้วนะครับในการที่จะมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ลูกความผมเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดี
อืม
ผู้หญิงที่เขามาบ้าน คือเขาเรียกตามมาจากที่โรงเรียนตามมาอยู่กับทางลูกความผมซึ่งเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ตามกันมานะครับผู้ชายก็บอกว่าก็ไล่นะครับผู้หญิงก็ไม่ไปแต่คือหน้าลูกความผมเขา หน้าตาดีมาก
ค่ะ
นะครับถ้าเทียบกับเป็นดาราได้นะครับ
ค่ะ
พอมาถึงบ้านนะครับฝ่ายแม่ผู้ชายก็ดีนะครับก็บอกถามว่าคุณมาเนี่ย พ่อแม่รู้ไหมคนนี้ก็โกหกครับว่า
ค่ะ
รู้แล้วทราบแล้ว
อืมค่ะ
ผู้ชายก็ไล่นะครับก็ไม่ให้อยู่แต่มันก็แบบผู้หญิงก็ไม่ยอมนะครับสุดท้ายก็มาอยู่บ้านตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ผ่านไป 3-4 วันผู้ชายไปเรียนหนังสือผู้หญิงก็ไม่ไปก็อยู่บ้านผู้ชายเนี่ย
อืม
นะครับจนสุดท้ายแม่ผู้หญิงเนี่ยเห็นไม่ไปโรงเรียนไม่กลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปดำเนินคดีร้องเรียนแล้วก็ดำเนินคดีกับเด็กชายนี้
อืม
นะครับสุดท้ายคดีของคดีนี้ก็คือ ขึ้นศาลเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เด็กผู้ชายโดนดำเนินคดีนะครับ
อ้าวเหรอคะทำไมอย่างงั้นล่ะคะ
ทั้งที่เป็นว่าผู้หญิงเนี่ยมาที่บ้านตนเอง
ค่ะ
นะครับก็คดีนั้นก็กลาหลมากแต่เนื่องจากว่า เด็กทั้งคู่เนี่ยเป็นเด็กนะครับโดยเฉพาะตัวของลูกความผมเป็นซึ่งอายุยัง17เองนะครับแกก็ได้รับการได้รับประโยชน์ในเรื่องการเป็นเยาวชนนะครับศาลมีอำนาจในการเปลี่ยนโทษได้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนโทษตรงนี้ก็คือศาลก็ตัดสินว่าเป็นการกระทำชำเราพรากผู้เยาว์ด้วย
อืม ค่ะ
แต่ว่าให้โทษให้เปลี่ยนแปลงก็เป็นโทษเป็นรอลงอาญาไปเด็กก็ต้องไปเข้าฝึกอบรมอะไรต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางที่ดีนี่ถ้าเกิดว่าบุตรหลานของท่านนะคะมีความรักนะคะมีแฟนเวลาพาแฟนมาบ้านนะคะดูอย่างกรณีตัวอย่างถ้าพาแฟนมาบ้านอย่างนี้เราก็ต้องให้ผู้ปกครองของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะรับรู้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าให้เด็กคบกันอาจจะเกิดปัญหาอย่างนี้ได้เพราะว่าเรื่องของกฎหมายพรากผู้เยาว์นี่ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันอย่างยิ่งเลยค่ะแต่เรื่องของกฎหมายพรากผู้เยาว์นะคะไม่ได้มีเพียงเท่านี้ค่ะในช่วงต่อไปค่ะจะเป็นละครเรื่องที่2นะคะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วมาดูว่าปัญหากรณีการพรากผู้เยาว์นะคะที่เป็นแบบนี้จะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงค่ะไปติดตามรับชมกันค่ะ
ทวนเป็นชาวนาอยู่ทางภาคอีสาน ทุกเดือนต้องส่งเงินให้กับลูกสาวที่ไปเรียนที่กรุงเทพเป็นประจำ
ฮัลโหล
ค่ะพ่อ
ตั้งใจเรียนนะลูก เรียนจบจะได้หางานดีๆทำ บ้านเราจะได้สบายสักทีนะลูกนะ
ค่ะพ่อ
เวลาผ่านไป เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น
ลูกพ่อช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยนะลูกนะ หาวิธีช่วยกันประหยัดก็ได้ก็ช่วยกันนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
ลูกสาวรับคำผู้เป็นพ่ออย่างว่าง่าย
ฮัลโหล
เดือนนี้ส่งเงินมาให้หนูแค่ครึ่งเดียวก็พอนะคะ
อ้าว แล้วหนูจะพอใช้เหรอลูก
หนูหาวิธีช่วยพ่อประหยัดได้แล้วค่ะ
เออเก่งจังเลยลูก แล้วทำยังไงลูก ถึงทำ ประหยัดได้ถึงครึ่งหนึ่งอะลูกฮะ
ก็หนูย้ายไปอยู่รวมกับผู้ชายข้างห้องค่ะพ่อ
อ๋อ ฮะ โอ้พ่อจะเป็นลม
ทนายวิรัตคะสงสารคุณพ่อจังเลยจะให้ลูกประหยัดซะหน่อยนะคะลูกก็ช่วยประหยัดจริงๆสนองนโยบายคุณพ่อเลยแต่ว่าประหยัดในทางที่ผิดนะคะยังอยู่ในวัยเรียนอยู่นะคะแต่ว่าไปอยู่กับผู้ชายข้างห้องอย่างนี้ค่ะคำถามแรกเลยที่สงสัยคุณพ่อนี่จะเอาผิดกับผู้ชายข้างห้องได้ไหมคะที่พาน้องเขาไปอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ
ครับ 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 สามารถทำได้ครับก็คือเป็นเรื่องของการพรากผู้เยาว์เนี่ยแหละครับก็ถ้ายิ่งมี
อืม ค่ะ
ในกรณีที่มีเพศสัมพันธ์กันด้วยก็เป็นเรื่องกระทำชำเราไปด้วยนะครับก็เป็น2 ข้อหาไป
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้จะมี ทางประนีประนอมกันได้ไหมคะเพื่อที่จะแบบไม่ให้ไปถึง ผู้ชายจะไม่ต้องโดนดำเนินคดีค่ะ
คือโดยหลักแล้วเนี่ยจะประนีประนอมกันได้เนี่ยส่วนใหญ่เขาไปแจ้งความก่อน นะครับคุณต้อง
อืม
คนผู้เสียหายก็คือพ่อแม่เนี่ยก็สามารถที่จะไปแจ้งความได้นะครับเขาไปแจ้งความที่ หออยู่แถวไหนก็สน.อยู่ตรงไหนก็แจ้งที่นั่นได้เลยนะครับพอแจ้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เขาบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับยังไม่ต้องลงบันทึกเป็นดำเนินคดีอาญา
ค่ะ
นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าการลงบันทึกประจำวันเนี่ยกับ เป็นคดีอาญาเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับถ้าดันไปลงเป็นคดีอาญาแล้วเนี่ยผลก็คือถอนไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
นะครับถอนคดีไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นแค่บันทึกประจำวันเนี่ยก็ลงได้
อ๋อบันทึกประจำวันนี้ยังไม่ถือว่าเป็น
ยังไม่เป็นคดี
คดีอ๋อค่ะ
ยังไม่เป็นคดีครับก็คือเหมือนกับ
ค่ะเป็นความรู้ใหม่
ผมจะเรียกง่ายๆให้เข้าใจกันนะครับคือว่ามีแบบหนึ่งก็คือแบบบันทึกประจำวันเนี่ยเขาเรียกแบบเล่าสู่กันฟัง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไม่แบบยังไม่เป็นคดีนะครับก็เหมือนว่าเล่าแล้วตำรวจก็อาจจะไม่ทำอะไรต่อให้เราแต่ถ้าเป็นคดีอาญาแล้วเนี่ยแจ้งแบบดำเนินคดีอาญาเนี่ย
ค่ะ อืม
ทาง ตำรวจเนี่ยจะต้องมีการทำสำนวน
อ๋อค่ะ
นะครับมีการบันทึกปากคำต่างๆนะครับมีการพิมพ์เรียกผู้ต้องหาอะไรมานะครับแต่ในกรณีนี้ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันก็คือ
ค่ะ
บันทึกประจำวันไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็เรียกคู่กรณีเนี่ยมาคุยกันนะครับ
ค่ะ และตรงนี้ถ้าเกิดไปถึงจุดตอนแรกถ้าคุณพ่อเหมือนจะยอมแล้วและคุณพ่อเนี่ยไม่ยอมแล้วจะเอาเรื่องแล้วอันนี้สามารถใช้บันทึกประจำวันตัวนี้ ไปเป็นหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดต่อได้ไหมคะ
คือโดยหลักจริงๆคดีอย่างนี้นะครับคดีลักษณะนี้เนี่ย
ค่ะ
มันยอมความไม่ได้เลยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเงียบๆกันเพราะเขาจะมีการเขาเรียกอะไรชำระค่าเสียหายซึ่งกันและกัน
อืม อืมค่ะ
นะครับก็ ถ้าจบก็คือจบจบจริงๆคือต้องไม่มายุ่งเกี่ยวกัน นะครับก็คือเป็นการชำระแล้วก็ลงบันทึกประจำวันว่า
ค่ะ
ผู้เสียหายได้รับเงินจำนวนเท่านั้นนี้ไป
ค่ะ
นะครับ
แล้วเท่าที่ ทนายวิรัตทำคดีเกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์มามีกรณีไหนบ้างไหมคะที่ ไม่ต้องติดคุกอะค่ะคนที่ทำกระทำผิดต่อผู้เยาว์อะค่ะ
คือส่วนใหญ่
คือ
คดีเนี่ยถ้าเป็นถึงศาลแล้วเนี่ย
ค่ะ
เกือบจะ เกือบ100ครับคือส่วนใหญ่จำคุกหมดนะครับ
ค่ะไม่มีที่คดีไหนที่มีแค่โทษปรับ
ไม่มีครับแต่ถ้าเกิดจะให้จบคดีก็ต้องไม่มีคดีอะครับคือต้องจบกันที่ชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยครับ
มีไหมคะก็คือจำ อืม คือคดีพรากผู้เยาว์นี้รุนแรงมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ ก็คือเป็นโทษที่ผมว่ามันก็คือต้องจำคุกอะครับ
ค่ะด้วยความที่คดีมันรุนแรงอย่างนี้ค่ะเคยมีกรณีหนึ่งอันนี้กับตัวเลยกับคนที่รู้จักนะคะคือว่าเขาไปเที่ยวผับตอนกลางคืน
ครับ
ไปเจอเด็กสาววัยรุ่นน่ารักเลยไม่ได้ขอดูบัตรประชาชนหรอกว่าอายุเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
พาไปเข้าโรงแรมกันค่ะ
ครับ
เช้ามามีผู้ปกครองยืนอยู่หน้าโรงแรมเลยเหมือนจัดฉากอะค่ะเหมือนเอาลูกมาขายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
กรณีอย่างนี้ค่ะพี่ผู้ชายคนนี้จะสามารถ ดิ้นหลุดจากคดีได้ไหมคะเพราะว่าดูแล้วเหมือนถูกหลอกลวงมาค่ะ
เข้าใจฮะแต่ว่า
ค่ะ
คือถ้าดูเผินๆมันก็น่าจะไม่ผิดใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันผิดแน่นอนนะครับคือผมว่า
ค่ะ
เราควรจะเวลาจะไปเที่ยวหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องคง ต้องขออนุญาตดูบัตรประชาชนเขาก่อน
ค่ะ
นะครับระยะที่ปลอดภัยผมคิดว่าสัก20ไปแล้วนะครับตัวนี้ผมว่าคือถ้าต่ำกว่านั้นผมว่าอันตรายหมด
ค่ะ อืม
นะครับมันก็มีปัญหาตามมาแต่ทางที่ดีอะคือผมว่า รักเดียวใจเดียวหรือถ้าเรายังไม่มีคู่ก็ไม่ควรไปทำอะไรกับคนที่เขามีพ่อมีแม่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าไม่แน่ใจก็คือต้องตรวจสอบอายุของคนที่เราไปชอบก่อนนะคะว่าเป็นยังไงค่ะแล้วในกรณีนะคะของการพรากผู้เยาว์มีเคสไหนบ้างไหมคะที่
ใช่ครับ
รุนแรงไม่จบไม่สิ้นต่อสู้คดีกันยาวนาน
ส่วนใหญ่คดีลักษณะนี้เรามักที่จะไม่ คือผมจะดูก่อนว่าคดีทำจริงไหม
ค่ะ
นะครับถ้าทำจริงกันเนี่ยผมว่าพูดคุยกัน
อืมค่ะ
นะครับ ชำระค่าเสียหายกัน
ค่ะ
นะครับแล้ว ก็ดีให้จบกัน นะครับถ้า
ค่ะ
ในคดีลักษณะนี้ถ้ามีการเยียวยากันเนี่ยศาลก็อาจจะให้ รอลงอาญาได้นะครับแต่ทางที่ดีเนี่ย ควรจบกันที่ชั้นพนักงานสอบสวน
อืมค่ะ
นะครับเพราะมันยิ่งผ่านไป ถึงศาลเนี่ยมันอาจจะมีโทษมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วมันที่จะการต่อสู้คดีมันจะน้อยลงนะครับ
ค่ะก็คือถ้าจะให้ดีก็อย่างที่บอกค่ะต้องดูต้องเช็คอายุกันเลยหรือว่า
ครับ ครับ
ถ้ารักกันจริงก็รอเวลานิดนึงอะนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของการพรากผู้เยาว์อย่างที่บอกไว้ช่วงแรกเลยค่ะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีเลยจะรักใครชอบใครต้องเช็คอายุนิดนึงนะคะถ้ารอให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะที่อายุยังไม่ครบนะคะให้ครบถึง18ปีหรือ20ปีนะคะ
ครับ
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือถ้าบรรลุนิติภาวะก็20ครับ
20คู่รักของคุณนะคะต้องอายุครบ 20 ปีก่อนนะคะถึงจะรักกันได้พาไปบ้านได้อย่างนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดกรณีทางกฎหมายขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากต่อคุณเองในภายหลังนะคะและเรื่องของการพรากผู้เยาว์ค่ะยังมีอีกหลายกรณีค่ะและยังมีอีกกรณีหนึ่งนะคะที่เรามาทำเป็นละครให้คุณผู้ชมนะคะได้รับชมกันนะคะในเรื่องต่อไปนะคะว่าคดีเรื่องของการพรากผู้เยาว์นั้นนะคะ
ครับ
จะเป็นยังไงนะคะไปติดตามชมละครเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ณ คอนโดแห่งหนึ่ง นายอ่อนและนางเยาว์กำลังเถียงกันเรื่องลูก
ลูกแกนั่นแหละ
ลูกชายแกนั่นแหละ
ลูกสาวแกนั่นแหละ
ลูกชายแกแหละเป็นคนพา
ไม่จริงลูกสาวแก มันเถียงฉันได้ยังไงลูกฉันมาฉันเลี้ยงมา
ลูกชายแกเป็นคนหลอกลวงลูกสาวข้าไปให้หนีตามกันไปข้าจะแจ้งความให้ตำรวจจับแก
น้อยแน่ลูกสาวแกหลอกลวงลูกชายข้าไปและแกจะมาใส่ความลูกชายข้าได้ยังไง
เถียงกันอยู่พักใหญ่ ต่างไม่มีใครยอมใคร จนรปภ.ของคอนโดต้องเข้ามาห้าม
ลูกชายแกนั่นแหละ
ลูกสาวแกนั่นแหละ
ลูกชายแกนั่นแหละ
ลูกสาวแกนั่นแหละ
เกิดอะไรขึ้นค่อยๆคุยกัน
ก็ลูกชายมันนะสิ หลอกลูกสาวข้าให้หนีตามมันไป ข้าก็เลยต้องมาเอาเรื่องมันนี่แหละ
อ้าวป้าอย่างเงี้ยลูกชายป้าก็โดนข้อหาพรากผู้เยาว์สิเพราะว่าลูกสาวลุงเขาอ่ะอายุแค่17 ปีเองนะ
ข้อหาพรากผู้เยาว์อะไรลูกชายฉันน่ะแค่14 ปีแกยังตอบมาซิว่าใครพรากผู้เยาว์ตอบมาซิ
อ้าวหนักกว่าอีกอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะครับให้เป็นเรื่องของลุงกับป้าแล้วกันผมขอตัวนะครับ
เอ้าไปไหนกลับมาก่อน
เอาจะรีบไปไหนล่ะคุณ
กลับมา
ทนายวิรัตคะพี่รปภช่วยได้มากเลย
ครับ ครับ
<laughs> ว่าจะไกล่เกลี่ยซะหน่อยพี่รปภเจอปัญหาเลยเป็นผู้เยาว์ทั้งคู่เลยค่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแถมผู้หญิงอายุเยอะกว่าอีกต่างหากนะคะผู้หญิง17ผู้ชายอายุ14ปี
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้กฎหมายจะเป็นไปในทิศทางไหนคะเนี่ย
คืออย่างนี้ครับโดยหลักแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าใครจะกระทำชำเราใครหรือพรากผู้เยาว์ใครเนี่ยนะครับมันก็มีความผิดทั้งหมดแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่า ในประเทศไทยเราเชื่อว่า
ค่ะ
ฝ่ายชาย นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องเนี่ยฝ่ายชายยังเพิ่งอายุ14ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็ กลายเป็นผู้ที่ต้องถูกตั้งข้อหา
อืม
นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมเองเป็นนักกฎหมายผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผู้ชายที่จะเป็นคนที่เป็นคนพาไปพรากมากกว่า
ค่ะ
นะครับตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็คือกฎหมายพรากผู้เยาว์อย่างที่บอกไว้ตอนต้นก็คือผู้ชายเนี่ยต้องเป็นฝ่ายระมัดระวังเลย
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าต่อให้เป็นผู้เยาว์เหมือนกันยังไงผู้ชายก็จะต้องมีความผิดใช่ไหมคะแล้วในกรณีนี้ค่ะอย่างที่เคยเห็นมา
ใช่ครับ
ที่ เป็นผู้เยาว์นะคะแต่ว่าอยากจะไกล่เกลี่ยคดีอย่างเช่นเอาเงินมาให้ไม่ต้องเอาผิดนะโอเคตกลงรับเงินไปละไม่เอาผิดฝ่ายชายละ
ครับ ครับ
แต่ต่อมาค่ะ อยากได้เงินอีกหรือว่าด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบต้องการจะฟ้องผู้ชายอีกละอันนี้สามารถฟ้องร้องได้ไหมคะ
คือจริงๆต้องเบื้องต้นก่อนว่าคดีลักษณะนี้ไม่ยอมความไม่ได้
อื ม
นะครับพอยอมความไม่ได้เนี่ยไปบันทึกประจำวันกันไว้เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยก็คือพนักงานสอบสวนและตำรวจเนี่ยก็จะลงบันทึกว่าในวันนี้ได้มาไกล่เกลี่ยกันนะครับแล้วก็มาชำระเงินจำนวนเท่าไหร่เท่านี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับถามว่าผลคดีมันเป็นยังไงมันก็คดีมันยังมีคงมีอยู่อะครับเพราะคดีเป็นคดีอาญาซึ่งยอมความไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ภายหลังเนี่ย อีกฝ่ายคือฝ่ายเสียหายคือผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะนำเรื่องนี้มาฟ้องได้อีก
ค่ะ อืม
นะครับมันเป็นเรื่องที่แต่ส่วนใหญ่เขาจะ ถ้าเป็นการตกลงกันจริงๆแล้วเขาก็ต่างคนก็ต่างแยกกันนะครับรับเงินไปแล้วก็แยกกันแต่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในกรณีนี้มาฟ้องอีกทีเนี่ยคราวนี้มันคง ก็ยังฟ้องได้
ค่ะ
แต่ว่า มันก็เริ่มไม่สมควรละนะครับ
ค่ะและในกรณีที่ผ่านไปหลายปีจนผู้หญิงอาจจะเป็นผู้เยาว์อายุสัก17
ครับ
ผ่านไปสัก3-4ปีอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งนึกจะมาฟ้องกันอย่างงี้ทำได้ไหมคะเพราะผู้หญิงพ้นจากการเป็นผู้เยาว์แล้วอะ
จะฟ้องได้ครับ
ยังได้อยู่ยังย้อนหลังได้
ใช่ครับเป็นคดีอยู่มากมายครับนึกจะมาฟ้องแต่เพียงแต่ว่า หลักฐานเนี่ย
ค่ะ
มันจะน้อย นะครับหลักฐานการมีเพศสัมพันธ์กันหรือว่า
อืม
เกี่ยวข้องกันเนี่ย บางรายเนี่ยไปดำเนินคดีกันตอนเกือบ10 ปีไปแล้วเนี่ยครับ
อืมค่ะ
ซึ่งโอกาสที่จะยกฟ้องก็สูงเพราะว่า มันไม่มีหลักฐานที่เกี่ยวพันเชื่อมโยงเพราะว่าระยะเวลามันก็จะผ่านไป
อืมค่ะ
นะครับแต่ทางที่ดีเนี่ย ดีที่สุดคือผมว่าการจะให้เด็กมาอยู่ร่วมกันเนี่ยก็ควรจะผู้ปกครองควรจะต้องดูแลกันนะครับตรงนี้สำคัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะใครที่มีบุตรหลานที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะก็ต้องดูแลกันนิดหนึ่งนะคะเพื่อจะไม่ให้มีปัญหาพรากผู้เยาว์อย่างนี้แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อายุอาจจะบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะไปชอบคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะตรงนี้ก็คือต้องคุยกันให้ดีก่อนนะคะในการคบกันนะคะต้องดูด้วยว่าอีกฝ่ายพร้อมไหมยินยอมไหมนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะเกิดปัญหาทางด้านกฎหมายมากเลยทีเดียวและโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นผู้ชายค่ะเพราะเรื่องของกฎหมายการพรากผู้เยาว์นะคะผู้ชายต้องเป็นฝ่ายระวังให้ดีค่ะ
ครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องการพรากผู้เยาว์นะคะผู้ที่มาให้ความรู้กับเราค่ะทนายวิรัตหวังปิติพานิชต้องขอขอบพระคุณทนายวิรัตอย่างสูงเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพรากผู้เยาว์หรือว่ากฎหมายอื่นๆนะคะสามารถ follow Twitter ของทนายวิรัตนะคะได้ที่ @ทนายวิรัตค่ะและในส่วนของรายการเรานะคะถ้าคุณผู้ชมติดตามรับชมรายการของเราไม่ทันหรือว่าพลาดไปบางช่วงบางตอนนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ค่ะที่ www.etvthai.tv ค่ะ และในส่วนของนะคะข้อแนะนำข้อติชมนะคะที่คุณผู้ชมมีต่อรายการเราหรือว่ามีคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะสามารถเขียนจดหมายมาที่รายการเราได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านหน้านี้ค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะเวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วค่ะดิฉันกัลยาจงรัตนชูชัยนะคะพร้อมกับทนายวิรัตหวังปิติพานิชและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ